ปัญหายาเสพติดที่ระบาดเป็นจำนวนมากในขณะนี้นะครับนับวันก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปพัวพันจำนวนมากขึ้นนะครับตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเองได้ตระหนักเห็นความสำคัญในข้อนี้นะครับจึงได้มีการจัดทำโครงการค่ายมวยต้านยาเสพติดขึ้นนะครับเพื่อให้วัยรุ่นและผู้ที่สนใจเข้ามาฝึกสอนและเรียนรู้ในค่ายมวยแห่งนี้สำหรับค่ายมวยแห่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจและจะสอนอะไรบ้างนะครับไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในประเทศไทยที่มีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆและมีการระบาดอย่างรวดเร็วในทุกกลุ่มอาชีพโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นวัยเรียนเหตุเพราะยาเสพติดยังหาซื้อได้ง่ายมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเสพให้เข้าถึงผู้เสพได้ง่ายขึ้นนะครับ จากสถานการณ์ดังกล่าวพลตำรวจตรีกมลสันติ กลั่นบุศย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีได้มองเห็นถึงปัญหายาเสพติดที่ในปัจจุบันมีการแพร่ระบาดเข้าสู่ชุมชนจากสถิติการจับกุมของตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพบว่ามีวัยรุ่นวัยเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องกับวงการนี้มากขึ้นนะครับจึงได้จัดทำโครงการมวยไทยต้านภัยยาเสพติดขึ้น เพื่อเป็นเวทีสำหรับให้เด็กและเยาวชนหันมาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และยังเป็นการออกกำลังกายที่ดีอีกทางหนึ่งด้วย
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรู
ไป เอา แต่ว่าดูว่าครับ ออกแข้งซ้ายหวดไว้แข้งขวาไปสุริศักดิ์ สุริศักดิ์เตะซ้ายบ้างแต่มาลูกอยู่ กินไปด้วยชมไปด้วยนะครับ สุริศักดิ์ พยายาม ความสุขนะครับพยายามปิดท้าย วางแข้งขวาไป พลิกแพลงโต้นะครับแข้งซ้ายสุริศักดิ์ครับจะมารีรีรอรอ ไม่ต้อง เตะขวาเตะขวาไป พยายามปิดตัวออกมา สุริศักดิ์ โอ้ยนาทีแรกเดือด
วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งค่ายมวยนี้เพื่อ
ครับเพื่อเป็นการต่อต้านยาเสพติดเพราะเราเล็งเห็นว่า เยาวชนเป็นบุคคลสำคัญของสังคม แต่เด็กเยาวชน ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยหลายคนนะเกี่ยวข้องยาเสพติด ซึ่งยังไม่ถึงกับแบบ จำหน่ายแต่บางส่วนเนี่ยเสพ พอสมควรแล้วก็มั่วสุมกัน แล้วก็ไปก่อวิวาทชกต่อยกันเราก็เลยคิดว่าทำอย่างไรให้พวกเราเนี้ยไหนๆจะมาชกต่อยกันกลางถนนหรือกลางชุมชนทำไงจะมาชกต่อยกันบนเวที เราก็เลยปรึกษาเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณสามารถศิริทรัพย์คุณปิ๋มภรรยาซึ่งมีรีสอร์ทอยู่แล้วเห็นมีที่ว่างก็บอกว่า เรามาทำมวยกันไหมบังเอิญว่าคุณสามารถคุณปิ๋มภรรยาเนี่ยท่านชอบ แล้วก็เป็นกีฬาที่ว่าเพื่อนผมพี่ผมเป็นทหารซึ่งก็ให้กำลังใจไม่ว่าจะผบ.พลเก้าก็ดีหรือท่านเจ้ากรมท่านก็เห็นความสำคัญซึ่งเป็นกีฬาของลูกผู้ชายก็เลยเล็งเห็นว่าน่าจะจัด เป็นแคมป์สักแคมป์หนึ่งให้เด็กๆได้มาฝึกมวยกัน มันก็เลยต่อยอดมาว่าทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆมีเพื่อนๆที่ตั้งค่ายมวยอยู่แล้วก็มาให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นผาเชงที่อยู่ทางท่ามะกา ค่ายมวย สิทธิ์มนชัยก็มาให้คำปรึกษาและหลายๆท่าน ก็เลยจึงเกิดเป็นค่ายมวย เบื้องต้นก็เลยใช้อะไรดีก็เล็งว่าใช้ชื่อเราดีกว่าไม่ได้รู้จักเลยย่อว่ากกันบุตร
ด้านพลโทยุทธนากล้าการยุทธเจ้ากรมการสรรพกำลังกลาโหมที่ปรึกษาค่ายมวยกลอกันบุตรได้กล่าวว่าโครงการนี้จะสามารถเป็นเวทีสำหรับเด็กและเยาวชนที่สนใจในกีฬามวยให้เข้ามาเรียนรู้และฝึกฝนกีฬามวยไทย
ครับคือผมเห็นว่าสิ่งที่ผู้การทำเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากเพราะทำให้เยาวชนไทยนี่หลีกเลี่ยงจากยาเสพติดแล้วก็หันมาออกกำลังกายซึ่งการชกมวยนี่ก็เป็นกีฬาที่มีมาช้านานตั้งแต่เรื่องในขนมต้มซึ่งเป็นบรรพบุรุษของพวกเราได้สร้างชื่อเสียงไว้นั่นการที่ผู้การทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ผมคิดว่าในส่วนของทางทหารอย่างของผมนี่ก็ อีกหน่อยจะต้องส่งลูกหลานมาเรียนในค่ายมวยบ้างครับคิดว่าเป็นประโยชน์มากครับ
เคยที่ผ่านมานี่เคยได้ส่ง ทหารของเรามาที่นี่บ้างไหมครับ
ก็เป็นโครงการที่คิดว่าจะทำต่อไปครับ
ครับคิดว่าโครงการนี้นี่จะมีประโยชน์ยังไงกับเยาวชน
ผมว่ามีประโยชน์มากเพราะว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับเมื่อร่างกายแข็งแรงเราออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ย ความคิดที่จะฟุ้งซ่านหรือว่าเรื่องยาเสพติดก็ต้องหายไปครับทำให้ร่างกายแข็งแรงครับ
เมื่อเปิดเป็นค่ายมวยขึ้นนะครับก็ได้รับความสนใจทั้งจากเยาวชนในพื้นที่รวมถึงประชาชนที่สนใจทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเข้ามาสมัครเป็นนักมวยของค่ายกอการบุตรกันเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเด็กๆที่มาสมัครเป็นนักมวยค่ายกอการบุตรก็มีทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย และนี่คือน้องโฟนหรือฉายามวยน้องเดียได้บอกเล่าถึงประสบการณ์มวยกับทีมงานตระเวนโรงพักว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกแต่ก็มั่นใจในการชกครั้งนี้แถมยังฝากขอกำลังใจจากแฟนมวยที่มาเยี่ยมชมอีกด้วย
น้องเขาชกมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ยังใหม่เลยยังใหม่เอี่ยมเลย <laughs> ยังไม่เคย
ทำไมถึงสนใจมาเนี่ยฮะ
เด็กเห็นเด็กเขาชอบครับเขาชอบกีฬามวย
อะไรบ้างครับชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อ
น้องเดียน้องเดีย
น้องเดียอ๋อน้องเดีย
เดีย
ครับ
ทำไมถึงสนใจมาชกมวยคะ
ว่าไงชอบ
ชอบ
ชอบมวยอยู่แล้วใช่ไหม ครับ ตอนนี้ชกเป็นครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย
ครั้งแรกค่ะ
เหรอมั่นใจไหมวันนี้
มั่นใจค่ะขอกำลังใจเชียร์หนูด้วยนะคะ
เรา สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
และพลอยนารายณ์สองสิ่งที่หนึ่งครับมาต้องมาสัมภาษณ์ ออกต้องมาเรียนรู้นะครับศิลปะมวยไทยครับก็แลกความได้กันไปครับนะก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมเยาวชน ครับเชิญ ทั้งคู่ไม่ลงหลังเอาครับเอาบ้างครับนะครับ ใกล้ๆนะครับระยะประชิดครับต้องก่อนเนี่ยเราต้องสู้ก่อน สำหรับในรายการก็คือให้เหมือนน้องๆ ตอนนี้นภากรไอ้น้องเบียร์แกชกมันอย่างเดียว ครับน้องเบียร์แกไม่สนใจนะครับอาวุธอื่น แต่ว่าน้องเบียร์ก็ใช้จังหวะหมัดครับ เอาครับในระดับขนาดมากนะน้องเบียร์แกจะถนัดหมัดอย่างเดียว ยังไม่มีอาวุธอื่น ให้นภากรกับบุตรชนะคะแนนน้องเบียร์สอง นักมวยทั้งสองครับก็สิ้นสุดลง พระกำลังกลาโหมนะครับ
ก็เล็งเห็นว่าเราอาจจะได้ช้างเผือก สักตัวหนึ่งหรือมวยเก่งๆสักตัวหนึ่งแบบเหมือนกับบัวขาวในอนาคต ถ้าเจอแบบนั้นเข้าเราฝึกให้ดีเนี่ยเขาอาจจะ เข้าไปสู่มวยเราก็ไต่ระดับขึ้นอัปเกรดขึ้นไปไม่ว่าจะไปเข้าไป มวยสยามอ้อมน้อยหรือมวยลุมพินีหรือมวยราชดำเนินต่อไปปั๊บถ้าตัวนี้เก่งเราก็อาจจะส่งไปเข้ามวยไทยไฟท์เป็นต้น
เป็นการต่อยอดจากโครงการนี้
เป็นการต่อยอดจากโครงการนี้ผมว่าน่าจะมีช้างเผือกสักตัวหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองกาญเนี่ยเป็นเมืองนักรบเป็นเมืองลูกหลานของสมเด็จพระนเรศวรซึ่งเป็นเมืองชายแดนนะครับซึ่งก็เป็นเมือง ถิ่นนักสู้ครับผมมั่นใจว่าจะต้องมีสักคนหนึ่ง จะต้องเจอครับ
คิดว่าการเปิด ค่ายมวยเนี่ยครับจะได้ประโยชน์ยังไงบ้าง
ก็หนึ่งก็ทำให้ หนึ่งก็คือการออกกำลังกายให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อันดับที่สองคือสำหรับเด็กวัยรุ่นนะครับ ที่กำลังเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อของเริ่มอายุ ไปครับ ก็ให้หลีกหนีพวกปัญหายาเสพติดนะครับ ครับ
ใช้เวลาว่างให้
ใช่ใช่ครับ แทนที่จะไปสนใจพวกคอมพิวเตอร์หรือสิ่งยั่วยุต่างๆ ก็หันมาเล่นกีฬานี่ครับ
ประดุจเหล็กในคมไวและแข็งแกร่งที่สุดด้วยแรงสิ้นด้วยรำ
การต้านยาเสพติดเนี่ยครับกิจกรรมนี้ช่วย
อ๋อช่วยได้100%เลยครับเพราะว่าทำให้วัยรุ่นหรือว่าเด็กเยาวชนหันมาเล่นกีฬาเพราะว่ามวยไทยนี่เป็นกีฬาของประจำชาติของเราฮะแล้วก็เด็กๆนี่คล้ายๆว่าถ้าเกิดใครดังใครชื่อเสียงดีก็เป็นจำเป็นไอดอลได้ครับครับผม ก็ให้สำหรับผู้การแล้ววันนี้แล้วก็เจ๊ปิ่มครับวันเกิดเจ๊ปิ่มด้วยครับวันนี้ครับ
ต่อจากนี้หวังว่าต่อไปจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จากนี้ก็หวังว่าผมก็จะ ต่อยมวยอายุผมก็อาจจะเยอะแล้วแต่ว่าถ้า ได้เลิกหรือว่าร่างกายผมไม่ดีแล้วผมก็จะมาสอนเด็กๆรุ่นใหม่ขึ้นไปดีกว่าครับ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนเยาวชน ทั่วไปเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานชาวจังหวัดกาญจนบุรีที่สนใจในเรื่องกีฬาถ้าเรารู้ว่าเราไม่ถนัดกีฬาประเภททีมเรากีฬาส่วนตัวส่วนบุคคลเนี่ยขอให้มาฝึกมวยดีกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เยาวชนที่ติดเกม เนี่ยเล่นเกม fighting แบบนี้ผมว่ามา fighting ของจริงดีกว่า ออกกำลังกายด้วยได้เหงื่อด้วยแข็งแรงด้วยและอีกอย่างหนึ่งเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยอย่าลืมนะครับว่ามวยไทยเนี่ยเป็นมรดกโลกเขาขึ้นทะเบียนว่าเป็นมรดกโลกเป็นสิ่งมหัศจรรย์1 ใน 7คือมวยโลกเพราะฉะนั้นถ้าเราได้เก่งเราก็อาจจะ ไต่อันดับ ไปเป็นอาชีพได้เลี้ยงตัวเองได้ด้วยครับ
ครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในรายการตระเวนโรงพักในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมหรือว่าพี่น้องตำรวจท่านใดที่มีกิจกรรมดีๆหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่อยากให้รายการของเราไปตระเวนโรงพักนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์และ Facebook ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานทุกท่านขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการตระเวนโรงพักสวัสดีครับ
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรู รู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลปศาสตร์คืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าชมน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายสอนให้ลูกให้หลานเห็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยใครเป็นใครควรจดจำ